อาถูอาถู สามีฉันเป็นลมค่ะมีหมอบ้างไหมคะ
อะไรอ่ะ
ใครเป็นลมอีกอะ
อาถู
เป็นไงบ้าง
ผู้โดยสารเป็นลมหายใจอ่อนแรงไม่ตอบสนองเลยค่ะ
เขาเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าคะคุณมียาไหม
ฉันไม่มียาค่ะเขาไม่ได้เป็นโรคหัวใจนะ
ฉันไปประกาศให้ค่ะ
อาถู อาถูอย่าหลอกกันแบบนี้สิ
ขอผมลองดูหน่อย
เรียนผู้โดยสาร
ได้ค่ะ
ขณะนี้บนเครื่องมีผู้โดยสารไม่สบายต้องการให้ช่วยเหลือหากมีเจ้าหน้าที่การแพทย์กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่บนเครื่องขอบคุณ
โอ้
เขาดื่มเหล้าใช่ไหมครับ
เขาดื่มไปหนึ่งแก้วค่ะพอเครื่องขึ้นเขาก็บ่นว่าเจ็บหน้าอก แล้วก็เป็นลมไปเลย ปกติเขาก็บ่นนะคะว่าเจ็บหน้าอกนิดหน่อย
ไม่ทราบคุณเป็นแพทย์โรงพยาบาลไหนคะ
ผมเป็นแพทย์แผนจีนจบปริญญาเอกผมอยู่ที่โรงพยาบาล
ขอโทษนะคะ เราอยากได้แพทย์แผนปัจจุบันที่ชำนาญการช่วยฉุกเฉินเชิญกลับไปนั่งที่ขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะ
ผมเป็นแพทย์แผนจีนวิชาชีพมีวิชาช่วยฉุกเฉินเหมือนกัน
แต่เราก็มีกฎระเบียบขอโทษนะคะเชิญกลับไปนั่งที่ขอบคุณค่ะ
เชิญกลับที่นั่งค่ะ บนเครื่องไม่มีหมอเลย
ไม่มีหมอเหรอทำยังไงดี
มีเหตุการณ์อะไร
ผู้โดยสารหมดสติไปหาสนามบินใกล้ที่สุดลงจอดได้ไหมคะ
สภาพอากาศตอนนี้ไม่ควรลงจอดฉุกเฉิน
ให้ผมลองดูเถอะ
ถ้าผู้โดยสารเป็นอะไรขึ้นมาไม่มีใครรับผิดชอบได้นะครับ
มัวรออะไรกันอยู่เนี่ยหัวฉันจะตายอยู่แล้ว คุณดูออกว่าสามีฉันเป็นโรคหัวใจ ฉันเชื่อใจคุณค่ะคุณช่วยเขาหน่อยนะ
แต่ว่าคุณผู้หญิงคะ
เร็ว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 
ชีพจรติดขัดเลือดไม่เลี้ยงหัวใจ
ฮะ คุณคะ
คุณครับ คุณชื่ออะไร
ผมชื่อถูตากกู
ใช่ใช่
คุณแน่นหน้าอกจนหมดสติผมจะฝังเข็มให้หวังว่าจะช่วยบรรเทาอาการแน่นหน้าอก เป็นไงบ้างดีขึ้นบ้างไหมครับ
ดีขึ้นมากดีขึ้นมาก
ขอบคุณมากเลยค่ะหมอ
ไม่เป็นไรครับ ผมเป็นนายแพทย์ ผมเคยบอกแล้วแพทย์แผนจีนก็ช่วยฉุกเฉินได้
不会道别，但共你已经难开始。那么熟练，不开口已经在身边。